เจ็ด วิธีรับมือกับคำพูดบั่นทอนจิตใจจากคนใกล้ตัว ซึ่งหลายคนอาจกำลังเจอความเครียด และความทุกข์จากความคิดเห็นคำพูด และการกระทำจากคนใกล้ตัวที่บั่นทอนกำลังใจ และบ่อนทำลายสภาพจิตใจให้ย่ำแย่ลงทุกทีแต่ประเด็นสำคัญคือพวกเขาหนีไปไหนไม่ได้ เพราะพลังงานลบเหล่านั้น มาจากบุคคลใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาแฟนเพื่อน สนิททีมงานหรือหัวหน้างาน เจ็ด วิธีเพื่อให้คุณรับมือกับสถานการณ์หนึ่งบอกไปตรงๆว่าคุณรู้สึกอย่างไร เพราะหลายๆ คนอาจไม่เคยรู้ตัวว่าคำพูดและการกระทำของตัวเองจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึก หรือกำลังใจใครหากเป็นกรณีนี้ แนะนำให้คุณลองบอกไปตรงๆว่าคำพูดนั้นทำให้คุณรู้สึกอย่างไร โดยปราศจากการใส่อารมณ์ เพราะอาจนำไปสู่ดราม่าได้ สอง หันไปหาสิ่งที่เป็นบวกทันทีคุณควรมีหนังสือคิดบวกเพื่อนสนิทที่ให้พลังที่ดีหนังดีๆ หรือบทความดีๆจากเพจที่ให้กำลังใจไว้ ในกรณีที่คุณรู้สึกแย่และต้องการบางอย่างเพื่อช่วยกระตุ้นให้คุณกลับมาสู่สภาวะอารมณ์ที่ดีให้เร็วที่สุดทันทีที่คุณรู้ว่าสภาพจิตใจคุณกำลังแย่สิ่งเหล่านี้ช่วยคุณได้มากทีเดียว สาม พิจารณาในฐานะเป็นเพียงมุมมองเดียว ไม่มีใครรู้จักคุณดีมากกว่าตัวคุณเองสิ่งที่คนอื่นวิจารณ์หรือตำหนิคุณคือมุมมองที่มองมาจากด้านเดียว ซึ่งเขาไม่ได้เห็นหรือรู้จักคุณทั้งหมด คุณเองต่างหากที่เห็นมากกว่าใครคุณเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกตำหนิ ซึ่งในขณะนั้น อาจเป็นทางที่ดีที่สุดที่คุณจะตัดสินใจแบบนั้น สี่ เข้าใจอีกฝ่ายบางครั้งสิ่งที่คนในครอบครัว หรือคนใกล้ตัวพูดออกมาอาจเป็นวิธีที่ป้องกัน ไม่ให้คุณออกไปเสี่ยงหรือหาเรื่องใส่ตัว ซึ่งความรู้สึกข้างในอาจเกิดจากความห่วงใย โดยเขาเข้าใจไปเองว่าพูดแบบนี้แล้ว ได้ผล หรือวิธีการนี้อาจใช้ได้ผลมาแล้วในอดีต ห้า รู้จักตัวเองให้ดีพอใช้เวลาทำความรู้จักข้อดีข้อเสียของตัวเอง และยอมรับเพราะโดยส่วนใหญ่คนอื่นมักวิพากษ์วิจารณ์ หรือตำหนิที่จุดอ่อน หรือความผิดพลาดของคุณ ซึ่งหากคุณรู้จักและยอมรับตัวเองดีอยู่แล้ว คุณก็จะยอมรับได้และไม่ได้ตกใจ หรือเสียใจกับสิ่งที่ถูกตำหนิมากนัก หก อย่านำมาตัดสินตัวเองคุณต้องมีทัศนคติที่ว่าคนเราพัฒนาได้เปลี่ยนแปลงได้อย่าเอาคำพูดหรือคำดูถูกถากถางเหล่านั้น มาตัดสิน ทั้งชีวิตของคุณเช่นความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณคือคนที่ไม่ได้เรื่อง เจ็ด ฝึกใจให้สตรองหากคุณมั่นใจในตัวเองศรัทธาในตัวเอง และรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้ว ดังนั้นเมื่อคุณตัดสินใจบางอย่างลงไปหากคนใกล้ตัวไม่เห็นด้วย แต่คุณศึกษามาเพียงพอและพร้อมรับผิดชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็จะช่วยให้คุณก้าวต่อไปได้ คนที่ให้กำลังใจคุณที่ดีที่สุดคือตัวคุณเอง หากคุณเอาแต่พึ่งพาคนอื่นเวลาที่รู้สึกแย่คุณก็จะต้องพึ่งพาคนอื่น ไปตลอดหวังว่าวิธีการเหล่านี้จะช่วยคุณดูแลจิตใจตัวเองได้ดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านทุกการเปลี่ยนแปลง